โอเคนะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง IPhuzing นะครับผม โอเคนะครับ วันนี้เรามีฤกษ์งามยามดีนะครับ อัปเดต เวฟ หนึ่งร้อยสิบ แอล อี ดี ของเรานะครับ หลังจากที่รื้อทำสีโครงใหม่ เดี๋ยวให้ insert ดูรถแบบเต็มๆก่อนนะครับ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเริ่มจาก จากชิ้นแรกเลยนะครับ ชิ้นแรกคือมันไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมมาเยอะเท่าไหร่นะครับ เราก็จะเก็บแค่แบบอะไรที่มันแบบแบบนึง อะไรที่มันแบบเก่าๆแล้วก็จะเก็บให้มันใหม่นะครับผม โอเค ทรงก็เดี๋ยวให้ดูทรงก่อนดีกว่า ให้ดูทรงกันสิ เดี๋ยวมันมันมันไม่โฟกัส ให้ดูรอบๆก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ทุกคนมา โอเคนะครับผม จะมาแจกทรงครั้งต่อไปนะครับ แล้วก็จะมาแบบพูดรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับผม โอเค อันดับแรกนะครับแฮนด์ปีเนียมคือเรามีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไม่พูดถึงแล้วกัน มาพูดถึงการโหลดหน้านะครับผม อ่า โหลดหน้าเป็น สี่จุดห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นโหลดหน้าเป็น สี่จุดห้า นิ้ว ข้างหน้าผมก็ไม่ได้ทำอะไรใหม่นะ เพราะว่าที่แรกว่าจะทำสีใหม่ก็สีชมพูดีไหมวะ ชมพูสะท้อนแสงนะครับ มือลิงเพราะอะไรเหมือนเดิมนะครับผม โอเค แค่จะแบบมาดูทรงใหม่นะครับ โช้คพอสนะครับผม ข้างหลังเป็นโช้คพอสที่อัปเดตมาใหม่นะครับ เป็นสีดำนะครับผม สีดำอันนี้คือทำเองจากสีฟ้านะครับ ดูสิมันโฟกัส นี่ครับ จากผมทำสีเองนะครับผมทุกคน แล้วก็คือเพิ่มความสูงโช้คด้วยนะครับ ที่แรกมันเป็น สองแปดศูนย์นะครับ ตอนนี้น่าจะประมาณ สองแปดห้า นะครับ สองร้อยแปดสิบห้า มิลนะครับผม ก็มีอะไรเยอะนะคลิปนี้ สเตอร์ก็แบบนั่งขับธรรมดาก็ สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับ ตัวผมหนัก หกสิบห้า โลนะครับ ผมก็ขับเอง ตัวนี้ก็ถอดออกนะครับ ไล่เบาไล่เบา <laughs> ก็เช็ดแว็กเช็ดอะไรให้มันดำๆเงาๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้เลย คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ มันจะมีการออกตัวนะครับ พอดีตัวขับผมมานะ พอดีออกตัวออกตัว <laughs> ท่อก็เป็นท่อแบบเดิมๆเดี๋ยวมาทำสีท่อนะครับคลิปหน้า โอเคคือมันไม่มีอะไรนะครับเนี่ยไม่มีอะไรเลยแค่แบบล้างใหม่เก็บใหม่เฉยๆทุกจุดนะครับ ก็ไม่ทุกจุดเท่าไหร่หรอก ประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคเดี๋ยว ไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราไปออกตัวเนี่ยเมื่อกี่นาทีแล้วนะกี่นาทีแล้ว
สอง
สองนาทีเองเหรอวะ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน เพื่อเพื่อเป็นไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยว ไปเจอกันตอนออกตัวเลยนะครับผม โอเค โอเคนะครับผมทุกคนก็สตาร์ทไปแล้วนะครับได้ฟังเสียงท่อกันเพื่อก่อนนะครับ แล้วนะครับหันหันหันไปท่อไปฝั่งนู้นดีกว่าเดี๋ยวเขาด่าหมู่บ้านอยู่ฝั่งนู้น เห็นเห็นควันนะครับควันไหลแล้วจะต้องอัพขึ้นหน้าสามเลยถ่ายตรงนี้เดี๋ยวผมไปออกตรงนู้น เอาตรงใต้ มันไม่ฟรีป่ะ มันเลื่อนมันเลื่อนเอาไหมเอาไหมอีกรอบนึงสุดท้ายแล้ว มันสะดุดวะ มองอยู่เลย โอเคนะผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยครับโอเคเรามาต่อที่รีวิวคันนี้เลยครับ คลิปคลิปหน้าครับติดตามคันนี้ด้วยครับผมเดี๋ยวรีวิวตอนนี้แหละแต่แต่ลงแต่ลงลงหลังคลิปนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวบ๊ายบายก่อนนะครับผมโอเค